ครับผ่านไป 30 นาที นะครับ ก็สังเกตนะครับ ผู้ที่เข้ามานะครับ ทั้งหมด 20 นะครับ คะแนนที่เก็บได้ 280,000 ส่วนฝั่งตรงข้ามได้แค่ 3,000 นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มาพักฟื้น ตรงนี้ หายไปแล้ว นะครับได้เพื่อนๆนะครับมาช่วยเป็นกำลังเสริมตอนนี้คือผมถูกจู่โจม จริงๆแล้ว ก็ช่วยกันเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวจากตำแหน่ง นี้นะครับนี่นะครับในแผนที่ นะครับ SOF Bully นะครับประจำการ นะครับ มันจะเปิดเป็นรอบๆนะ นี่นะครับ นี่อันนี้ยึดไว้แล้ว ของเราจะเคลื่อนย้ายมาได้ไหม ไม่ได้มาได้ไหมใช้200อาจได้ ดูสิ ไปร่วมกับเขาได้ไหม ตอนนี้เต็ม8 แล้วนะครับไม่ได้ เพราะว่าคิวมันได้แค่8คิวได้แค่8ตัวนี้ของเราอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ก็มาสนุกสนุกนะครับ พลังทหารของเราก็มี นี่นะครับ เราก็ฟื้นฟูไปเรื่อย สูญเสียไปบ้างเป็นธรรมดานะครับมันเป็นเพียงแค่เกม นะครับเป็นเพียงแค่เกม ระหว่างนี้เราก็รอ ครับรอฟื้นฟู ไม่เป็นไร นี่อันนี้คือทหารของเรา นะครับ กองพลของเรา ถูกจู่โจมไปบ้างไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับ คาดว่าในระยะเวลาที่เหลือ 30 นาที นะครับก็น่าจะชนะ นะดูจากคะแนน เราไม่ได้หวังมาเพื่อ เข็นฆ่าใครเราแค่มา เอาเขาเรียกว่าเอาความรู้จากการเล่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ว่างแล้วเราเข้าเลย เราเข้าประจำการ ตัวไหนตัวนี้ดีกว่า เข้าประจำการ รอคิวว่างแล้วก็เข้า นะครับ พอเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็จะรอดูนะครับมันก็จะขึ้น ลำดับ สุดท้าย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เข้าหรือยัง อันนี้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดู นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราถูกโจมตีแล้วก็เด้งออกมาใหม่ มันก็จะมีคนที่คอย รับ รอคิวอยู่นะครับ ประมาณนี้ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่ จะมาเข้าร่วมนะครับ ในกิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็คือมาเสร็จแล้วก็มายึดต้นไม้ตัวนี้นะครับ ยึดต้นไม้ นะครับ อยู่ตรงนี้ จะมีทั้งหมด 8 คิว นะครับ แล้วก็ประจำตำแหน่ง 8 อยู่ให้ได้นาน อยู่ได้ประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน นะครับ แล้วก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้น่าจะชนะแน่นอนนะครับ เพราะว่า skill ของ 252 น่าจะเยอะมาก นะทักษะ สู้ได้อยู่แล้ว นะครับ อันนี้คือเป็นแผนที่รวม ซึ่งเข้ามาตอนแรกก็จะมาประจำการอยู่ตรงนี้ก่อนนะ พอได้เวลาเปิดปุ๊บแล้วก็ค่อยมูฟออกมานะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ